ทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ในอำเภอบ้านผือ ที่นี่มีโขดหินรูปทรงประหลาดมากมาย แต่ที่เด่นสุดคือ หอนางอุสา ชาวบ้านเล่าว่า ในสมัยโบราณ มีหญิงสาวชื่อนางอุสา เธอเป็นธิดาของท้าวกงพาน เจ้าเมืองที่ยิ่งใหญ่ในแถบนี้ นางอุสาสวยมาก สวยจนเจ้าชายจากเมืองต่างๆ เดินทางมาขอแต่งงาน แต่ท้าวกงพานรักลูกสาวมาก หวงสุดๆ จนถึงขั้นสร้างหอสูงขึ้นมาเพื่อขังนางอุสาไว้ไม่ให้ใครเข้ามาใกล้ได้ นางอุสาเหงามาก วันหนึ่ง เธอเลยตัดสินใจร้อยมาลัยดอกไม้รูปหงส์แล้วปล่อยลงลำน้ำเพื่อเสี่ยงทายหาคู่ครอง มาลัยลอยไปตามน้ำจนไปถึงเมืองปะโคเวียงงัว ที่นั่นมีเจ้าชายชื่อท้าวบารส เขาเห็นมาลัยแล้วตามลำน้ำมาจนเจอนางอุสา ทั้งสองตกหลุมรักกันทันที ท้าวบารสแอบพานางอุสาหนีออกจากหอไป แต่ท้าวกงพานรู้เข้า แค้นมาก จึงส่งกองทัพมาตามล่า สุดท้ายทั้งคู่ถูกสาป บางคนบอกว่าสาปโดยท้าวกงพาน บางคนบอกว่าเป็นคำสาปจากเทวะ ให้กลายเป็นหินอยู่ที่หอนางอุสาตลอดไป ชาวบ้านต่างเล่าว่า บางครั้งยังเห็นเงาคู่รักยืนกอดกันอยู่บนหินในคืนพระจันทร์เต็มดวง มุมมองด้านความเชื่อ ชาวบ้านบางคนยังนำดอกไม้มาถวายนางอุสา เชื่อว่าเธอเป็นสัญลักษณ์ของรักแท้ที่ยอมเสียสละทุกอย่าง เรื่องนี้กลับกลายเป็นตำนานรักสุดเศร้าที่เล่าต่อกันมา มุมมองทางด้านวิทยาศาสตร์ หินนี้เกิดจากการกัดเซาะตามธรรมชาติเป็นล้านๆปี โดยนักโบราณคดีพบร่องรอยมนุษย์ยุคก่อน โดยใช้โขดหินเหล่านี้เป็นที่อยู่อาศัย เรื่องนางอุสาน่าจะเป็นนิทานที่แต่งขึ้นเพื่ออธิบายลักษณะหินที่ดูเหมือนหอคอย แง่คิดจากเรื่องนี้ เรื่องของนางอุสาสอนเราว่า ความรักอาจนำมาซึ่งอิสรภาพหรือโศกนาฏกรรมก็ได้ มันเตือนใจให้เราชั่งน้ำหนักระหว่างหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ กับความรู้สึกในใจที่อยากตาม ถ้าคุณไปภูพระบาท ลองไปยืนมองหอนางอุสาดูนะคะ แล้วนึกถึงเรื่องนี้ คุณอาจรู้สึกถึงสายลมที่พัดผ่านราวกับเสียงของนางอุสาก็ได้ค่ะ